กลับมากันอีกแล้วกับรายการหาตัวลูกเขา ตอนนี้ผมก็มี สองเอ้ยสามแคปชั่นที่ว่าสามารถไปจีบผู้สาวนะทุกคนก็เด็ดๆกันทั้งนั้นเลยคัดสรรมาอย่างดีเนื้อหนังนี่อุ้มพี่อุ้มพี่นะตอนนี้ผมก็มากับน้องนะชื่อมาร์คแลนนะ <laughs> อันนี้จริงมาร์คแลนนั่นแหละ ผมก็เรียกมาร์คแลน <laughs> นี่คือผมชื่อโจ้นะนั่งลงโจ้งแบบนี้แหละผมนี่โจ้ใส่เกิบอีแตะ ครับ
ผมชื่อมาร์กนะครับโชว์รถสปอร์ตครับพอดีว่าบ้านรวย
เออ เออรวยที่ไหนเห็นต้มมาม่าอยู่มาร์กอย่าพูดมาก <laughs> เพิ่งอกหักมาจริงหรือเปล่าเนี่ยแต่ว่าก็ขอบอกไว้นะครับ เอ้ยรอเป็นรักแท้ดีกว่าเป็นรักของคนไร้ค่าที่มาก่อนนะครับ หัวหน้า เราต้องรอรักแท้ดีกว่า
ชี เออ เดี๋ยวให้พี่ ร้องเพลงให้ฟังแล้วก็เศร้า
มาพี่จะร้องเพลงให้ฟังมาเดี๋ยวบางทีจะหายเศร้าไง
นะครับ
<coughs> เดี๋ยว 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 <coughs> เดี๋ยววอร์มลำคอก่อนนะฟังนะ <sighs> เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน
เอีย
เออ ร้องต่อยังไงวะ
ครับ
<laughs> พี่จำไม่ได้ นี่อ่ะจริงจังจริงจัง คำว่ารักคำเดียวมันจบตอนไหนไม่ต้องพูดว่ารักถ้าเธอนั้นยังไม่เข้าใจ พูดว่ารักอีกึอีกึ
เป็น พูดร้องไม่เพราะเลยผมร้องให้ฟังไหมพี่
เสียงพี่เพี้ยนอ่ะ
วุ้นครับผมจะถามเป็นครั้งสุดท้าย
ถามว่า
ระหว่างผมกับพี่โจพี่จะเลือกใครครับ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ไม่เลือกใครเลย
เลือกสักคนเนี่ยครับ
จะไม่ได้เป็นภาระของสังคม
ไม่ ค่ะ
เลือกสักคนเถอะครับ แต่ยังไงพี่ก็ อิจฉานะ อิจฉาปอด ที่อยู่ใกล้คนไข้ อิจฉาเส้นเลือดใหญ่ที่อยู่ใกล้ใจเธอ คนโสดเขามักจะตามหาแฟนแต่คนมีแฟนมักจะตามหาคนที่ดีกว่าเสมอ งง
จริงครับ
เซ็ง พี่ก็
ถึงผมไม่ใช่
อ่ะ
แต่ผมก็เดียวนะครับ
รักเดียวใช่เหรอใช่เหรอ พี่ก็เคยเจอสถานการณ์แบบอกหักนี่แหละ เข้าใจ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 หัวอกนะ หัวอกประมาณ100 ซีซีไหม500ก็ดี อันนี้มันเกี่ยวปะเนี่ยมันเกี่ยววะนี่มันเกี่ยววะนี่โอ้ยตาย อะไรเนี่ยใครมาทิ้งหนูเนี่ยไม่ไหวเลยนะเนี่ย เดี๋ยวพี่ฟันศอกและแทงเข่าและโดดเตะก้านคอเอาป่ะ
มีแฟนหรือยังครับ
จัดให้พี่จัดให้ นั่นไงหนูก็ ยิ้มออกแล้ว นี่แหละ
เดี๋ยวผมสละให้พี่แล้วกันพี่โจ้ถ้าพี่จะเล่นขนาดนี้
นั่นนะ นั่น มันต้องเป็นพี่แล้วแหละมันต้องเป็นพี่แหละเรื่องปลอบใจคนอื่นเป็นเรื่องถนัดแต่ว่าควรมองตัวเองบ้างวะ <laughs> เศร้าทุกวัน <laughs> เก่งกับคนอื่นแต่ไม่เก่งกับตัวเองสักเท่าไหร่
โอเคพี่
เหมย
พี่ครับ
เดี๋ยว ไปแล้วนะครับ หนูวุ่นพี่จะจดจำชื่อหนูไว้ในใจพี่เสมอเฮ้ย บางพระจันทร์กำลังโดนตีแตกแล้วพวกเราจะไปป้องกันบางพระจันทร์ก่อนแป๊บหนึ่ง สิ่งที่โลกต้องการพวกเราไปครับไปไปบายบายครับผม เอา
จากนะพี่ไปเหรอ
ถ้า พี่ไหวครับสำหรับน้องได้เสมอถ้าเธอต้องการ
แน่ แน่ใจนะพี่
โอ้ เรื่องแน่ใจนี่มันก็แน่แต่ถ้าได้น้องแต่ถ้าได้นอนกับน้องนี่แน่นอนอยู่แล้ว
พี่จีบเลย พี่
โอ้โห
จีบเลยพี่โจ้จีบเลยเขาเป็นผู้หญิง
อ๋อเป็นผู้หญิงไงไม่ใช่กระเทยใช่ไหมแปลงเพศมาใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่ใช่ไหมเนี่ย
เป็นกระเทยค่ะ
อ๋อกระเทยที่มีรูใช่ไหมครับ
ล้อเล่น โอ้ยพี่ทะลึ่งจังเลย
อ๋อที่พี่ทะลึ่งแค่หยอด แต่ที่รักน้องอะจริงจังนะครับ
นี่
นี่โสดปะครับนี่โสดปะครับ
โอ้ย โสดค่ะ
อ๋อถ้าเป็นคนโสดมันเหงามาเป็นแฟนพี่ก็ได้นะ
ไม่เอาอ่ะ
ทำไมอ่ะ เป็นแฟนนี่
เป็นพี่น้องกันดีกว่านะ
โอ้โหเจ็บจัดดอกนี้ทำไมช่วงนี้ฮิตพี่น้องจังเลย
โอ้
ไม่เป็นไร
เอา
ถึงพี่จะเป็น
หนูล้อเล่น
หรอล้อเล่นเหรอ ถึงพี่จะเป็นแฟนน้องไม่ได้แต่พี่ก็อยากเป็นหมอนให้เธอนอนกอดตลอดทั้งคืนนะ
ได้เหรอ
ได้ได้ได้
แต่นอนกอดทั้งคืนเลย
จัดให้อ่ะเฮ้ย ชอบกินรุ่นพี่เหรอ
ใช่
อ๋อเอาใหญ่เลยแล้วเราเนี่ย จัดให้ไฟกระพริบครับ
ไม่พริบ
ไม่พริบหรอไม่พริบหรออ๋อเปิดไฟนะ
พี่เกียจพริบ แต่ไฟธรรมดาก็ไม่ก็ต้องพริบหรอก
อ๋อเปิดไฟธรรมดาเนาะ
ถ้าพริบก็แสดงว่าไฟเสียแล้วอะ
อ๋อพี่ก็ถามสมมุติว่าพี่นี่ เป็นคนแบบเอาตรงๆนะ
อ่ะ
เออ แบบ
อ่ะ
พี่พี่ขอแบบมีอะไรกับน้องได้ไหม
โอเค
ถ้าเกิดว่าแบบ
จริง
เราไม่รู้จักกันแบบเออ ก็เป็นแฟนอะถ้าเกิดสมมุติว่า
พี่
เราคบกันแล้วเราเป็นแฟนกันแล้วแล้ว
อ่ะ
พี่ขอมีอะไรกับน้องได้ปะ
ได้
ได้ใช่ไหม
ได้
อืม จริงสิแล้วมันต้องถอน นี่ส
ไม่ได้ไม่ได้ถอน
ิ สูบเข้าสูบออกเนาะ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอาเรื่องแท้เอาเรื่องแท้อย่างนี้เลยพี่ชอบชอบมากๆเลยเออเสียงพี่เปลี่ยนเลยอะเห็นเปล่า โอ้โห สำหรับน้องอะ เอากี่อันเนี่ยเอากี่แบบอันนั้นดี
เอ้า
<laughs> ไม่อยากพูดทะลึ่งเลยกู
อะไร อะไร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 
เอาจากดอกครับ
โอเค
เอาจากดอกครับ
เท่าไหร่ก็ได้หมด
ตลอดทั้งคืนใช่ไหม
เท่าไหร่ก็ได้หมด
ตลอดทั้งคืนใช่ไหมน้องพี่มาแล้วเนี่ยเห็นไหม ระดับพี่นี่ยันเช้าก็ได้ครับถ้าเอากับน้องอะ น้องไหวไหม
พี่ใจเย็น
น้องไหวไหม
ถ้าไหวอะ
อ่า
ไหวไหวไหว
เรา ไหวใช่ไหมเออถ้างั้นขึ้น
เขาเป็นผู้ชายไหมพี่โจเขาเป็นผู้ชายไม่ใช่เหรอ
ไหว
เออไม่เป็นไร <laughs> สายเหลืองก็ได้
ผู้ชายก็เอา
พี่พี่
เวลานี้เอาหมดฮะ
พี่
อะไรนะ
ถ้าสมมติหนูเป็นผู้ชายอะ
เอาหมด เวลานี้ ไม่จงแล้ว
พี่ กระเทยอะ
อย่าหา
เลนบ้าหรือ จัดกับพี่ระวังติดใจนะน้องบอกเลย
แล้วว่าไง
ปาพี่โจ
แต่ว่าพี่
พี่โจ
พี่
พี่โจ
แต่ว่าพี่นี่เดี๋ยวขอคำสุดท้ายแต่ว่าพี่นี่เล็กนะน้องแต่ท้องนะจ๊ะ
ชอบ เออเออ
เดี๋ยวพี่ไปก่อนนะน้องแป้งนะครับ
พี่ เดี๋ยว เดี๋ยว
ฮะ
พี่
ฮะ
ร้องเพลงให้ฟังก่อน
อ๋อเอาแล้วมาเข้าทางพี่อยู่แล้วเรื่องนี้น่ะ
สองคนเลย สองคนเลยสองคนเลย
ได้ได้ได้ใครจะเพาะกว่ากันใช่ไหมได้จัด
โอเค
เดี๋ยวเอาทีละคนทีละคน
ให้ นะพี่เดี๋ยวพี่เป็นพี่จะเริ่มก่อนนะ
แล้วใครอะพี่
เป็นพี่ต้องร้องก่อนครับ
<coughs> เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน
เต้นด้วยครับน้องเต้นด้วยครับ
ลุงพล จะเต้นเตางอยอีกนานบ่